สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดมีซีรีส์วายเกาหลีมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือเรื่อง Wish You Your Melody in My Heart และก่อนที่ทุกคนจะไปฟังสปอยนั้นแอดก็ขอฝากช่องสำรองของแอดให้ทุกคนได้ติดตามกันหน่อยนะคะ เผื่อว่าช่องนี้มีปัญหาเราจะได้ย้ายไปอีกช่องหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ เราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องราวความรักของเรื่องนี้เป็นเรื่องราวความรักสุดโรแมนติกระหว่างยุนซังอี ที่ทำงานพาร์ทไทม์สังกัดบริษัทเอนเตอร์เทนเมนต์แห่งหนึ่ง เขาเป็นคนที่ชื่นชอบและรักในเสียงดนตรีเอามากๆ และเพราะเหตุนี้เขาก็เลยติดตามคังมินซู นักร้องริมถนนวัย ยี่สิบห้า ปี ที่เขามีเสียงและเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ซังอีมักจะเข้าไปดูคลิปของมินซูใน YouTube เสมอ ถึงแม้จะเป็นคลิปที่มียอดวิวน้อยก็ตาม วันหนึ่ง ในขณะที่ซังอีกำลังเดินเล่นอยู่นั้น เขาก็ได้บังเอิญไปเห็นมินซูกำลังร้องเพลงอยู่ที่ริมถนน เพียงแค่ซังอีได้ฟังเสียงอันนุ่มนวลของมินซูก็ทำให้เขาเหมือนถูกมนต์สะกด และให้ยืนฟังเขาร้องเพลงอยู่อย่างนั้น และในระหว่างทางที่เขากลับบ้าน เขาก็ได้เจอกับมินซูที่มาส่งเพื่อนของเขาที่ป้ายรถเมล์อีกครั้ง และนั่นก็ทำให้เขารู้ว่าเขากำลังตกหลุมรักมินซูโดยไม่รู้ตัว จากนั้นเขาก็เปิดเพลงของมินซูฟังต่อไปเรื่อยๆ โดยที่เขาไม่ได้เข้าไปดื่มกับเพื่อนๆที่ทำงาน จนผู้จัดการอีต้องมาเรียก แล้วถามว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ซังอีจึงนำคลิปของมินซูที่กำลังร้องเพลงมาให้ผู้จัดการอีฟัง ซึ่งเธอก็มองเห็นว่ามินซูเป็นคนที่มีความสามารถ มีเสียงอันไพเราะและมีเสน่ห์มากๆด้วย หลังจากที่ซังอีได้พูดคุยกับผู้จัดการอีเสร็จ พวกเพื่อนๆก็ได้ชวนพวกเขาไปดื่มต่อ ในระหว่างทางที่กลับบ้าน ซังอีก็ได้บังเอิญเดินสวนกับมินซูอีกครั้ง ซังอีจ้องมองเขาอย่างไม่ละสายตา แล้วรีบตามเขาไปทันที จนมาเจอกับมินซูที่กำลังดื่มโซจูกับเพื่อนของเขาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซังอีจึงรวบรวมความกล้าที่จะเข้าไปทักทายมินซู แต่เมื่อไปยืนตรงหน้าของเขา ซังอีกลับพูดไม่ออกเลยสักคำ จึงบอกกับมินซูว่าเขามาเอาของที่ลืมไว้ จากนั้นซังอีก็ก้มลงไปที่ใต้โต๊ะของมินซูทำให้เขาได้สบตากันอยู่ครู่หนึ่ง จนมินซูเป็นฝ่ายถามกลับเขาไปว่าเขากำลังทำอะไร ซังอีจึงรีบลุกขึ้นมาและบอกว่าไม่มีอะไรสงสัยเขาน่าจะจำผิด จากนั้นก็รีบออกจากร้านอาหารไป แล้วมายืนเสียดายที่เขาทำโอกาสหลุดมือไป และเมื่อกลับไปถึงที่บ้าน เขาก็แอบซ้อมแนะนำตัวเอง จากนั้นก็ไปเล่นเปียโน เพลงเดียวกันกับที่มินซูร้อง อย่างมีความสุข วันต่อมาทางบริษัทของซังอีก็สนใจที่จะเชิญมินซูมาเป็นนักร้องในโปรเจกต์ของเขา และผู้ช่วยอีก็ได้เชิญให้ซังอีมาทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันกับมินซูทำให้ซังอีดีใจมากๆ และเย็นวันนั้นซังอีได้มีโอกาสเล่นเปียโนที่สวนสาธารณะ ทำให้มินซูและเพื่อนของเขาที่เดินผ่านมาทางนั้นพอดีมาเห็นเข้า ซังอีจึงได้สบตากับมินซูจนเขาต้องยิ้มออกมา วันต่อมาก็มีหญิงสาวคนหนึ่งมาขอเบอร์โทรของมินซู แต่เพื่อนของเขากลับปฏิเสธให้ เพราะเขามองว่าอีกหน่อยมินซูก็จะกลายเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นเขาไม่ควรจะมีความรัก จากนั้นทางบริษัทของซังอีก็ได้ทาบทามให้มินซูไปเป็นนักร้องให้ ซังอีจึงรีบเคลียร์งานของตัวเองแล้วไปหาเขาที่สตูดิโอทันที เมื่อไปถึงที่นั่น เขาก็ตื่นเต้นมากที่จะได้เจอหน้ากับมินซู ซังอีจึงลังเลอยู่นานว่าจะเปิดประตูเข้าไปดีไหม ในจังหวะที่ซังอีกำลังจะเปิดประตูนั้น จู่ๆก็มีเสียงใครบางคนเรียกชื่อของเขา เมื่อเขาหันกลับมาเขาก็ต้องตกใจมาก ที่คนคนนั้นก็คือมินซูนั่นเองค่ะ ทั้งคู่ยืนสบตาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วมินซูก็จำซังอีได้ เพราะเขาคือคนที่เล่นเปียโนในสวนสาธารณะเมื่อวานนี้ แล้วทั้งคู่ก็ได้ทักทายกัน เมื่อผู้จัดการอีเรียกมินซูให้มาเซ็นสัญญากับทางบริษัท มินซูจึงปฏิเสธเรื่องที่จะให้เขาย้ายมาอยู่ที่หอพักของบริษัท โดยให้เหตุผลว่าเขาไม่อยากย้ายของ และอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวบ้าง ผู้จัดการอีจึงตอบตกลง แต่มีข้อยกเว้นว่าทางบริษัทจะส่งผู้ดูแลไปพักอยู่ที่นั่นด้วย ส่วนเรื่องกำไรมินซูให้สิทธิ์บริษัทเป็นคนจัดการ เขาไม่ได้สนใจว่าเขาจะได้เงินมากน้อยแค่ไหน สิ่งที่เขาสนใจมากนั่นก็คือ เพลงของเขาได้ออกอัลบั้มก็เท่านั้น ผู้จัดการอีจึงถามว่ามีเหตุผลอย่างอื่นอีกไหม มินซูจึงตอบไปว่าเขามีคนที่ต้องการจะพิสูจน์ความสามารถของเขาให้คนคนนั้นได้เห็นก็เท่านั้น จากนั้นผู้จัดการอีก็ได้ให้ซังอีเข้าไปอยู่กับมินซู ในฐานะผู้ช่วยโปรดิวเซอร์จนกว่าเขาจะได้เดบิวต์ ซังอีจึงตื่นเต้นมากและรู้สึกดีมากเช่นกัน แต่ซังอีก็ดีใจได้ไม่นาน เขาก็ต้องกลับมาคิดหนักอีกครั้ง เพราะทางบริษัทให้เขาจับตาดูมินซูทุกฝีก้าวและห้ามไม่ให้เขามีแฟนโดยเด็ดขาด วันรุ่งขึ้น ซังอีก็เดินทางไปที่บ้านของมินซู เมื่อเขาไปถึงที่นั่น เขาก็ต้องตกใจมากที่มินซูเปิดประตูออกมาต้อนรับ โดยที่เขาไม่ได้ใส่เสื้อ ทำให้ซังอีตะลึงไปเลยล่ะค่ะ เมื่อซังอีเข้าไปในบ้านของมินซูก็ทำให้เขารู้ว่าบ้านของเขาหลังใหญ่และน่าอยู่เอามากๆ มินซูจึงทักทายซังอีโดยการจับมือของเขาแล้วดึงเขาเข้ามาใกล้ๆ ทำให้หัวใจของซังอีแทบจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แต่เมื่อมินซูได้ทำเพลงอย่างเป็นทางการกับบริษัทแล้วก็ต้องเกิดเรื่องขึ้น เมื่อทางบริษัทนำเพลงของเขาไปปรับใหม่จนหมด จนทำให้มินซูไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาจึงเดินหนีออกจากบริษัทไป ซังอีจึงรีบมาตามเขากลับไปทำเพลง แล้วทั้งคู่ก็เริ่มทะเลาะกัน มินซูถามซังอีว่าเขาได้ฟังเพลงที่เรียบเรียงใหม่หรือยัง ซังอีจึงบอกว่าตอนนั้นเขามัวรับโทรศัพท์อยู่จึงไม่ได้ฟัง มินซูจึงบอกกับเขาไปว่านายไม่ได้ฟังสิ่งที่ฉันได้ฟัง แล้วมาบอกว่าฉันเข้าใจผิดงั้นเหรอ แล้วเขายังต่อว่าซังอีอีกว่านายเข้าใจในดนตรีแล้วงั้นเหรอ นายรู้ไหมว่าฉันไม่ได้อยากดัง และฉันก็มีเหตุผลที่ต้องทำถึงขนาดนี้ สิ้นคำพูดของมินซูก็ทำให้ซังอีอึ้งไปเลยล่ะค่ะ เมื่อตามมินซูกลับมาไม่ได้ ซังอีจึงกลับมาปรึกษากับผู้จัดการอี ซึ่งเธอก็ได้เฉลยว่า จริงๆ แล้วเธออยากจะลองใจมินซูว่าเขามีความเป็นศิลปินมากน้อยแค่ไหน แต่ต่อจากนี้เธอจะให้มินซูได้ทำเพลงในแบบที่ตัวเองต้องการ เมื่อซังอีได้ยินแบบนั้นเขาก็เศร้ามากที่เขาไม่ยอมเชื่อใจและฟังเหตุผลของมินซูตั้งแต่แรก เขาจึงกลับมาเล่นเปียโนที่บ้านของมินซูอย่างเศร้าสร้อย จากนั้นมินซูก็ได้เดินเข้ามาขอโทษเขา ซังอีก็ได้ขอโทษเขาเช่นกัน แล้วทั้งคู่ก็กลับมาทำเพลงด้วยกัน และใช้เวลาด้วยกันอย่างมีความสุข จนทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มสนิทมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งพวกเขาได้มาดื่มด้วยกันกับเพื่อนของมินซูจนมินซูเมามาก พวกเขาจึงช่วยกันพยุงมินซูกลับบ้าน เมื่อไปถึงที่บ้านของมินซูแล้ว เพื่อนของเขาก็เล่าให้ซังอีฟังว่าเขาคบกับมินซูมานานมาก แต่ไม่เคยเห็นเขาเมาขนาดนี้มาก่อน ซังอีจึงบอกว่าวันนี้เกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อยทำให้มินซูดื่มหนักมาก จากนั้นเพื่อนของเขาก็เล่าให้ฟังว่าครอบครัวของมินซูเป็นคนที่ร่ำรวยและมีอำนาจมาก พวกเขาจึงไม่สนับสนุนให้มินซูเป็นนักร้อง เขาจึงรู้สึกสงสารมินซูอยู่ไม่น้อย แต่พอเขารู้ว่าซังอีมองเห็นความสามารถของมินซู และเข้าใจในตัวมินซูมาก ก็ทำให้เขาดีใจมากที่มินซูมีซังอีคอยดูแลอยู่ข้างๆ จากนั้นเพื่อนของเขาก็ได้กลับบ้านไปจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ซังอีเข้าใจว่าที่มินซูยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้เดบิวต์นั่นก็เพราะว่าอยากให้ครอบครัวของเขายอมรับในความสามารถและสิ่งที่เขาชอบ มาถึงตอนนี้ซังอีจึงเข้าใจเขามากขึ้น ซังอีจ้องมินซูอยู่สักพัก แล้วเขาก็โน้มตัวลงไปเพื่อหวังจะจูบมินซู แต่เขาก็ต้องห้ามใจตัวเองเอาไว้ เพราะจำสิ่งที่ผู้จัดการอีบอกเขาได้ว่าห้ามให้มินซูมีความรักโดยเด็ดขาด แล้วซังอีก็ลุกเดินหนีไปทำให้มินซูที่แกล้งเมาก็ลืมตาขึ้นมาด้วยความเสียดาย วันต่อมามินซูได้ไปบ้านของซังอี แล้วพวกเขาก็ได้ไปดื่มด้วยกันที่บนดาดฟ้า มินซูจึงขอนอนค้างที่บ้านของซังอี ซึ่งซังอีก็ไม่ได้ปฏิเสธ แล้วก็ถามมินซูว่าวันดีๆแบบนี้เราไม่ต้องโทรเรียกเพื่อนของมินซูมาด้วยหรอ มินซูจึงตอบว่าไม่เป็นไรรอให้อัลบั้มของเขาวางจำหน่าย แล้วค่อยโทรเรียกเขามาก็ได้ วันนี้เป็นวันของเราสองคน เมื่อซังอีได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุข มินซูจึงดึงซังอีเข้าไปใกล้จนหน้าผากของเขาชนกันแล้วพูดขึ้นมาว่าขอบคุณมากนะเป็นเพราะนายทำให้ชีวิตของฉันได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความสุขแบบนี้ และเมื่อมินซูถอนหน้าผากของเขาออกมา ซังอีจึงดึงมินซูเข้ามาจูบอย่างรวดเร็ว จนมินซูไม่ทันตั้งตัว จากนั้นซังอีก็รีบเดินหนีไป เมื่อซังอีกลับมาถึงที่ห้องของเขา เขาก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เขาทำลงไปมาก ทางด้านมินซูที่ยืนอยู่นอกห้อง เขากลับบอกซังอีว่าคืนนี้ฉันคงอยู่กับนายไม่ได้ จากนั้นเขาก็เดินกลับบ้านของเขาไป หลังจากเหตุการณ์นี้ได้ผ่านไปก็ทำให้ซังอีไม่กล้ามองหน้ามินซู ทางด้านมินซูเองก็เครียดมาก เพราะว่าพ่อแม่ของเขาซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทเพลงที่มินซูเซ็นสัญญาอยู่ด้วย ก็ออกมาคัดค้านที่ลูกชายของตัวเองจะออกอัลบั้ม เมื่อซังอีรู้เรื่องทั้งหมดก็รีบโทรหามินซูทันที แต่เขาก็ไม่รับสาย เมื่อไปหาเขาที่บ้าน เขาก็ได้ทิ้งโน้ตเอาไว้ พร้อมกับบอกให้ซังอีดูแลตัวเองด้วย ซังอีออกตามหามินซูไปทุกที่ ที่เขาคิดว่ามินซูน่าจะไปแต่ก็ไม่พบ จึงกลับมาที่ห้องอย่างเดียวดายด้วยความเสียใจ ทางด้านมินซูเขาก็ได้กลับมาคิดทบทวนกับตัวเองว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาต้องการนั่นคืออะไรทำให้ครอบครัวยอมรับในความสามารถของเขาหรือจริงๆแล้วความสุขของเขานั่นก็คือการร้องเพลงให้คนอื่นได้ฟังเมื่อมินซูตัดสินใจกับอนาคตของตัวเองได้แล้วเขาก็ไปหาซังอีที่บ้านเมื่อซังอีเปิดประตูมาเห็นเป็นมินซูเขาก็ดีใจมากจนน้ำตาไหลออกมามินซูจึงถามว่าร้องไห้ทำไมเป็นห่วงเขางั้นหรอจากนั้นก็เล่าให้ฟังว่าในชีวิตของเขาเขามีความฝันอยากจะเป็นนักร้องมากแต่พ่อแม่ของเขาไม่เคยเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาจะทำเขาจึงอยากพิสูจน์ความสามารถของเขาให้พวกท่านได้เห็นแต่เขาก็ได้มารู้ทีหลังว่าความจริงแล้วความสุขของเขาก็คือการได้ร้องเพลงร่วมกันกับซังอีซังอีเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกกับมินซูว่าอย่าหายไปไหนอีกนะมินซูจึงโน้มตัวลงไปจูบซังอีด้วยความแผ่วเบาแล้วทั้งคู่ก็พากันขึ้นไปบนดาดฟ้าเมื่อไปถึงที่นั่นก็พบกับผู้จัดการอีโปรดิวเซอร์และเพื่อนของเขามานั่งรอให้ทั้งคู่ร้องเพลงให้ฟังทั้งคู่จึงใช้เวลานี้ร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังอย่างมีความสุขและซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้จบลงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับซีรีส์วายเกาหลีเรื่องนี้แอดจะบอกว่าน่ารักละมุนมากๆแถมเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ก็เพราะมากๆเช่นเดียวกันค่ะหากเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ก็ไปหาดูซับไทยได้ที่ วี ที วี กันได้เลยนะคะส่วนคลิปหน้าแอดจะมารีวิวหรือว่าแนะนำซีรีส์เรื่องไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า